ถ้าเมื่อไหร่คุณเอาเสียงข้างมากเนี่ยกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์ส่วนตนกลายเป็นเรื่องไปลดอำนาจของการตรวจสอบอันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย
แต่การที่เสียงข้างน้อยจะบอกว่าถ้าไม่เดินตามฉันทุกอย่างพังหมดเนี่ย อันนี้ระบบมันก็จะเดินไปไม่ได้
คนที่ไปปลุกระดมพี่น้องประชาชนมาในวันนั้นวันนี้เนี่ยพอตัวเองจะมีโอกาสได้เงิน สี่หมื่นหกพัน ล้าน ก็บอกว่าลืมๆกันไปเถอะ นะครับต้องทำอย่างนี้ต้องเสียสละ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ยยังก้าวไม่พ้นเงาของพันตำรวจโททักษิณ อะไรก็ตามที่มีชื่อทักษิณมาเกี่ยวข้องคุณอภิสิทธิ์และชาวคณะ ก็จะออกอาการดิ้นรนก็จะออกอาการพยายามสกัดขัดขวางทุกวิถีทาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจากพรรคประชาธิปัตย์คุณณัฐวุฒิอาจจะเรียกว่าชาวคณะคุณอภิสิทธิ์นั่นแหละครับคุณกรณ์จาติกวนิชสวัสดีครับคุณกรณ์ครับ
สวัสดีครับมิโยครับ
ตกลงเป็นชาวคณะคุณอภิสิทธิ์ไหมครับ
ก็ถือว่าพวกเดียวกันครับ
ครับ ทีนี้ฟังสองฝ่ายคุยกันมาสองวันตกลงประเทศไทยถ้าจะเดินหน้าสู่การปรองดองจริงๆจะต้องเดินยังไงฮะ
คิดว่าที่ผ่านมานะครับก่อนอื่นเราต้องถามก่อนว่าเอ่อเรากำลังปรองดองกันเรื่องอะไรนะครับผมคิดว่าการที่มีพี่น้องประชาชนตอนนี้นิยมส่วนหนึ่งก็คือนิยมพรรคใหญ่พรรคหนึ่งนะครับ
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็นิยมพรรคใหญ่อีกพรรคหนึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับในระบอบประชาธิปไตยประเทศอื่นๆเขาก็เป็นอย่างนี้นะครับไม่ได้เป็นเหตุที่ทำให้สังคมหรือประเทศชาติมีปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ ที่ประเทศชาติบางครั้งเจอปัญหาทางการเมืองทำให้เหมือนกับเดินไปข้างหน้าไม่ได้พัฒนาต่อไปไม่ได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันมีการเล่นกันนอกกฎเกณฑ์กติกานะครับแล้วก็ไม่มีการเคารพเรื่องของกฎหมาย เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ย ประเทศชาติก็จะมีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวกกลับมาดูว่าไอ้ที่ไม่เล่นกันในกรอบกฎหมายเนี่ยมันมันคืออะไรมันคือใครนะครับแล้วก็ทำไมถึงต้องทำเช่นนั้นนะครับอย่างเช่นหลังเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปตามปกติ
ครับ
นะครับ ฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่ของฝ่ายค้านความจริงในหลายกรณีเราก็ยกมือสนับสนุนรัฐบาลด้วยซ้ำไปนะครับอย่างเช่นเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับชัดเจนเลยพอท่านประธานคลี่คลายบรรยากาศทางการเมืองลงด้วยการบอกว่าจะไม่มีการลงคะแนนในวาระสามรัฐธรรมนูญแล้วก็จะไม่มีการพิจารณาพรบปรองดองอีกในสมัยประชุมนี้เนี่ย นะครับทุกอย่างก็คลี่คลายรัฐบาลก็เสนอเรื่องถ้าผมจำไม่ผิดหกเรื่อง ตามมาตราหนึ่งหกศูนย์ของหนึ่งเก้าศูนย์ของทางรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของการค้าระหว่างประเทศอะไรต่างๆนานา ในทุกๆเรื่องทางฝ่ายค้านก็ยกมือสนับสนุนวันนี้ก็อีกนะครับมีการเสนอพรบ ปปงนะครับในเรื่องของปัญหาการฟอกเงินสองฉบับ เช่นเดียวกันทางฝ่ายค้านก็สนับสนุนนะครับร่างกฎหมายที่ได้มีการนำเสนอโดยรัฐบาลส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่า รัฐบาลที่แล้วก็ได้ ทำไว้นะครับรัฐบาลนี้ก็มาทำต่อ เพราะฉะนั้น กลไกการบริหารกลไกทางการเมืองมันก็เดินหน้าไปได้นะครับขออย่าให้มีความพยายามในการที่จะใช้เสียงข้างมากที่มีอยู่ในการที่จะเอื้อประโยชน์ใน
ครับ
บุคคลที่ไม่ควรได้รับการการช่วยเหลือ เหนือประชาชนคนอื่นเท่านั้นเอง
ครับทีนี้ถ้าบอกว่าต้องเล่นกันในเกมเล่นในกติกาถ้าไปถามคุณณัฐวุฒิคุณณัฐวุฒิก็บอกว่าศาลและตุลาการพิวัตรไม่ยึดกติกาถ้าถามคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าคุณทักษิณนั่นแหละไม่ยึดกติกาตกลงประเทศนี้ใครไม่ยึดกติกาฮะ
ก็ถ้าเราเริ่มที่จะบอกว่า ศาลไม่ยุติธรรมหรือว่าคำพิพากษาของศาล ไม่ให้ความเป็นธรรมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยากแหละครับที่ที่จะ ให้ใครคนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นผมหรือคุณปัญโยหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยบางคนเป็นกำหนดนะครับว่า ตอนนี้เราอยู่ในกติกาหรือไม่เพราะกติกาก็คือเราต้องเคารพศาลนะครับอย่างเช่น เอาพูดถึงศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ฝ่ายค้านเองเราได้ยื่น ร้องเรียนในเรื่องของการออกพระราชกำหนดนะครับโดยรัฐบาลเมื่อ สามสี่ เดือนที่ผ่านมาสี่ฉบับ ฉบับสำคัญที่สุดก็คือฉบับกู้ยืมเงิน สามแสนห้าหมื่น ล้านที่เขาบอกจะเอามาฟื้นฟูหรือป้องกันน้ำท่วมนะครับ เราก็ยื่นร้องเรียนต่อศาลรัฐธรรมนูญบอกว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ย รัฐบาลจะใช้อำนาจฝ่ายบริหารในการที่จะตรากฎหมายโดยไม่ผ่านสภาได้ในกรณีที่ฉุกเฉินจำเป็นเท่านั้นนะครับ สามแสนห้าหมื่น ล้านเนี่ยไม่ฉุกเฉินแน่นอนเพราะว่า เพราะว่ารัฐบาลใช้เงินไม่ทันนะครับควรที่จะออกกฎหมายในรูปแบบ ครรลองปกติของการออกพระราชบัญญัตินะครับ
ครับ
ศาลก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ศาลก็ไปไปเห็นด้วยกับทางรัฐบาลนะครับว่ามีความฉุกเฉินจำเป็นต้องเข้าถึงเม็ดเงินนี้จริงนะครับเวลาผ่านไปจนถึงวันนี้นะครับปรากฏว่า สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทตอนนี้เนี่ย จัดสรรไปเพียงแค่ประมาณ สามหมื่น ล้าน ยังไม่มีการเบิกจ่ายเลยนะครับคือพูดง่ายๆยังไงก็ใช้ไม่ทันฤดูฝนแล้วก็ตอนนี้น้ำก็เริ่มท่วมแล้วพวกผมก็มองณวันนี้นะครับมองตั้งแต่วันนั้นแล้วแต่มองวันนี้นะครับ
ครับ
ว่าการคัดค้านของเรานั้นถูกต้องแล้วมันไม่ฉุกเฉิน นะครับสามารถที่จะออกกฎหมายตามปกติได้แต่แล้วก็เคารพ คำวินิจฉัยของศาลนะครับเราไม่ได้ไปต่อว่าศาล ศาลก็คงจะมีมุมมองของศาลในการที่จะ ให้ฝ่ายบริหารเป็นเป็นผู้กำหนดเองนะครับว่าอะไรฉุกเฉินและไม่ฉุกเฉินสำคัญก็คือความเคารพ
ครับ
ในกระบวนการยุติธรรมนะครับ ครั้งนั้นทางรัฐบาลเองทางพรรคเพื่อไทยเองก็ออกมาชื่นชมศาลรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่ามีคำพิพากษาที่เป็นเป็นคุณต่อเขา
ฮะ
มา ครั้งต่อไปนะครับที่ศาลรับเรื่องพิจารณาว่าการแก้รัฐธรรมนูญของทางพรรคเพื่อไทยนั้นชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เนี่ย ก็ออกมาอภิปรายแล้วก็ด่าทอศาลอ้างว่า มีการตุลาตุลาการ
พิวัตร
พิวัตรหรือการแทรกแซง
ครับ
ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมกับฝ่ายนิติบัญญัติเป็นต้นนะครับซึ่งมันไม่ได้เป็นการแสดงความเคารพต่อ ต่อ ระบบการปกครองนะครับซึ่งต้องมีการแยกแยะให้ชัดระหว่างอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติกับทางตุลาการอย่างนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เป็นการเคารพกฎเกณฑ์กติกาของสังคมนะครับแล้วก็ ทำให้สังคม ผมคิดว่า มีความเสี่ยงต่อความขัดแย้งที่จะที่จะเกิดขึ้น
ครับทีนี้ถ้าว่ากันตามภาษาคุณณัฐวุฒิเนี่ยมันคล้ายกับว่าพรรคประชาธิปัตย์อำมาตย์แล้วก็ศาลกำลังพยายามร่วมมือกันเพื่อที่จะสกัดกั้นหรือว่าอาจจะนำไปสู่การล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์
ผมต้องยืนยันก่อนอื่นนะครับว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปล้มรัฐบาลเลย นะครับ เวทีที่เราได้ <coughs> จัดตั้งขึ้นมาปราศัยที่ลานคนเมืองแล้วก็ที่วงเวียนใหญ่ในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็มุ่งเน้นไปในการ อธิบายนะครับในมุมมองของเราว่ากระบวนการการแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็กระบวนการการตราพรบที่เขาเรียกว่าพรบปรองดองเนี่ย <coughs> แท้จริงแล้วจะมีความหมายอย่างไรนะครับจะมีผลกับใคร ไม่ได้มีความ เจตนาในการที่จะไปล้มรัฐบาลเพียงแต่เราไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ที่รัฐบาลทำเราก็ไปให้ความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนถ้าถามผมนะครับเราก็อยากให้รัฐบาลนี้อยู่จนครบเทอมอยากจริงๆนะครับ
คุณกรณ์คนเดียวหรือว่าทั้งพรรค
ผมว่าทั้งพรรคนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ท่านสุเทพ ได้ให้สัมภาษณ์ก็ก็พูดเหมือนอย่างนี้นะครับเราอยากที่จะ มีโอกาสให้รัฐบาลได้พิสูจน์ตัวเองนะครับว่าสามารถที่จะ แก้ปัญหาประชาชนยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนได้หรือไม่นะครับแล้วก็ค่อยมาว่ากันในช่วงการเลือกตั้ง เมื่อครบเทอมคืออีกประมาณสามปีนะครับและในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองผมยืนยันได้เลยนะครับว่า
ครับ
เราจะกลับมาเป็นรัฐบาลหรือไม่เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ทำงานของเราต่อไปนะครับแล้วก็หวังว่าเราสามารถที่จะ เสนอพรรคของเราให้เป็นพรรคทางเลือกนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในกรณีที่ประชาชนไม่พอใจกับ
ครับ
ผลงานของทางรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในอนาคต
ครับพรรคประชาธิปัตย์ถึงที่สุดติดหล่มทักษิณหรือเปล่าครับ
<laughs> ผมคิดว่า เมื่อกี้ก็ฟังคุณณัฐวุฒิพูดนะครับว่าเหมือนกับเราก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณเนี่ย
ครับ
ผมคิดว่าก็ต้องถามให้ดีนะครับแล้วก็คิดดูให้ดีว่าใครกันแน่นะครับที่ก้าวไม่ข้ามคุณทักษิณใครเป็นคนเสนอ ตอนช่วงสมัยเลือกตั้งว่าทักษิณคิดเพื่อไทยทำ นะครับ คือ คุณนั่นแหละพยายามที่จะยึดคุณทักษิณไว้เป็นที่พึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชที่พึ่งทางใจหรือที่พึ่งทาง เงินหรือที่พึ่งทางใดก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตามที่ผมได้ได้เรียนเมื่อสักครู่ตราบใดที่เรื่องในสภานะครับไม่ได้มีความพยายามในการที่ จะไปบิดเบือนกลไกยุติธรรมในการที่จะช่วยเหลือคุณทักษิณเราก็ไม่ได้มีปัญหาเราไม่อยากพูดถึงคนคนนั้นอยู่แล้วนะครับแต่มันก็เป็นเพราะพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ยอมที่จะปล่อยคุณทักษิณหรือว่าไม่ยอมที่จะ วางในส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทักษิณมันเป็นตัวบังคับทำให้เราเองก็ต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณทักษิณต่อไป
ทำไมพรรคเพื่อไทยถึงปล่อยคุณทักษิณไปตามยถากรรมไม่ได้ครับ
อันนี้คงต้องถามทางพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะว่า ถ้า ทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ย มีความสามารถเพียงพอในการที่จะ ทำหน้าที่ในฐานะเป็นรัฐบาล แล้วก็ผลงานเข้าตาประชาชนเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยก็อยู่ได้โดยไม่ต้องมีคุณทักษิณ นะครับผมผมก็ไม่เห็นประเด็นเหมือนกันนะครับว่าทำไมคุณทักษิณถึงมีความสำคัญมากถึงขนาดนี้กับทางพรรคเพื่อไทยหรือว่ามีแรงสนับสนุนอย่างอื่นนะครับที่มีความสำคัญมากต่อพรรคเพื่อไทยและสสพรรคเพื่อไทยผมก็ไม่สามารถที่จะตอบได้แต่ว่า ผมเชื่อว่าประเทศไทย พัฒนาได้อยู่ได้โดยไม่ต้องมีคุณทักษิณและผมผมก็คิดว่าพรรคเพื่อไทยจริงๆแล้วก็น่าที่จะ ถึงวันที่จะอยู่ได้โดยไม่มีคุณทักษิณเช่นเดียวกันชาวเสื้อแดงก็เหมือนกันนะครับผมคิดว่าก็มีความชัดเจนแล้ววันนี้นะครับว่า คุณทักษิณเองก็พึ่งพาชาวเสื้อแดงมาถึงระดับหนึ่งและเมื่อถึงจุดหนึ่งก็พร้อมที่จะ โบกมือลานะครับแล้วก็แยกทางกันเดินกับทางชาวเสื้อแดง เช่นเดียวกันชาวเสื้อแดงก็ก็น่าที่จะอยู่ได้โดยไม่มีคุณทักษิณเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้